น้องหน่อย
อ่านี่
ใคร ข้ามา
ชอบชอบสิบแปดสิบเก้าสิบแปดเจ็ดเลยจ้ะ
วันเผา
วันเผา เราย้ายไข่ตาย
ตกวันย้ายไข่ไปรถสแลบอุบัติเหตุเลย
เราเราย้ายไข่เผาไปแล้วปุ๊บ แล้วก็มาแต่เจ้าย้ายไข่ย้ายไข่เผาตัวไหนตะวันแหละ
ตะวะตะวะบ่ข้ามคืนครับ
ตายแต่คืน
ตายแต่คืนครับ
แต่คืนนี่ตายครับ
ครับตาย
คืนตายแหมรับตาย
รับตาย
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ
บ่บ่บ้านหมู่บ้านบ่เคยมีที่
รวมกันสองเดือนนี่ แปดกี่ศพแปดศพ
มันผิดปกติเนาะ
ผิดปกติ เพราะว่า
ต้องอินยังบ่ทัน
บอกหมอดูหมอเนี่ยลูกกับป้ากับไปกับเจ้าครับ
อ๋อแล้วเขาว่าจะได้ฟังครับ
เปิดบอกว่า เอาเปิดขึ้นมาอยู่บนแล้วเปิดห้อนเนี่ยครับที่ ทำให้เจ้าบ้าน ล่มตายกันเนี่ยนะครับ เลยว่า
เดี๋ยวนี้จะได้ต่อครับตอนนี้คือเดี๋ยวเขาทำพิธี
มา
อ๋อ
มาคารวะครับขอโทษขอโทษ
อืม
ขอโทษ คนขอโทษแล้วขอโทษน้ำมาคุดส้มปอย ตามโบราณที่ได้ยะไว้นะครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่กัน จวนกันเนี่ยครับด้าขันแบบ กับ กับพาเจ้าบ้านทำพิธีครับทำพิธีเอา น้ำมาคุดส้มปอยสมมาคารวะเปิ่นครับแล้วก็เปิ่นว่าจากนี้ไปก็จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ บอกจาน เปิ่นว่าจากนี้ไปมีละ ที่แรกกับ วันใจอยู่ครับเปิ่นยังเอาถึงสิบหก
อืม
ศพครับ
อืม
ก็เลยว่าเหตุการณ์มันปกติแล้วก็เลยชวนกันไปครับเจ้า พอดีวันนี้ครับศาลเจ้ากับพระเท่าหลวงกับ มีเหตุการณ์พระเท่าหลวง มีพอดีครับ เปิดกับถ้าบอกกล่าวอย่าง พี่น้องเจ้าบ้านป้ากันไปครับ ทั้งทั้งทั้งนี่ว่า เจ้าที่นั่งนะครับที่ว่าเจ้าสงฆ์นั่นอยู่บ้านเปิดครับ แล้วก็เปิดก็วิ่งจากบ้านเปิดมาเลย
อืมเหมือนก็หูมาก่อนเลยไปอ่ะ
เหมือนกับปั๊ม ผิดปกติอยู่แล้วครับเนาะชาวบ้านกับผวากันหมดเดี๋ยวนี้
คือมันสะเทือนขวัญกันแกนะครับ
ครับมันก็
มีการตายที่ติดต่อกัน
ชาวบ้าน
ผิดปกตินะครับ
ปกติมันหนัก
หนักลำไป
มัน
ถ้ามันห่างๆกัน
ศพศพขับศพครับขนาดที่เสียแต่ว่าศพ
ธรรมดา
คือนี่ตายศพอ่ะ
เออ
เลยแบบ
มันศพนี่มันต้องเสียแต่ก็
อย่างเจ้าพ่อคนว่าเจ้านะ เขาก็บริคิดนะครับเนาะคือเป็นการมัน มันเป็นปกติก็ครับที่เรื่องตายนะ ก็มันผิดปกติมานี่ก็ศพที่สามที่สี่เนี่ยครับ กับ ประจางยังได้นะครับเนาะก็บอกว่ามันจะมาที่ เป็นว่าเป็นตักเป็นท้ายออกมาก็ว่า เขา เปิดขึ้นมาเปิดห้อนเดี๋ยวนี้เปิดขออ่างน้ำครับ
อืม
อ่างน้ำก็เดี๋ยวนี้ก็เขาถวายเปิดละ เปิดอยู่ลุ่มเปิดเปิดเปิดมันจะได้ห้อนนะครับประมาณนั้น แล้วก็เปิดมาบนให้เปิดห้อน ก็เลยเปิดว่าขออ่างน้ำ อ่างน้ำปะเอามาฮื้อแล้วครับน้ำปะใส่ให้นะ เปิดฮื้อเหล็กโศกลาบนะ
ที่เขาที่สร้างโรงอย่างนี้คือเป็นของมูลสถาเพิ่นมา
นี่นะ
เอาทำพิธีคารวะเจ้าแม่ ตะเคียน
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อขออย่า
เพชรโกไส มีทำทำพิธีเนาะขันเข้า เนี่ยเนาะขันเข้าที่ว่าของดิบนี่เนาะมาถวายแล้วก็มีอันขันอัน
สมาน
สุมมาเนาะสุมมาคารวะแล้วก็
มีดอกไม้ขาวดอกไม้ไม้ขาวสามร้อยดวงสาม
มีดอกไม้ขาวนี่สามร้อยดวงสามร้อยดอกเนาะก็เราทำพิธีกันกับหมู่เจ้าบ้านพี่น้องพี่น้องเนี่ย เจ้าบ้านโรงเรียนเขาเนี่ยหมู่เจ็ดหมู่สิบสองอยู่ดีมีสุขเนาะ
เอาน้ำคุณสมปอยกำโยกฮะ
เออมีมีน้ำคุณสมปอยมีเตือนเนาะ
กำน้ำสมปอย
แล้วก็ทุกเอาหรอไหนหรอตั้งได้หรอ เอาเนี่ยตอนนี้ เอาไป
เออเป็นจุ่มเป็นเย็นแหละ
เออจุ่มเย็นคนห้อนเนาะเป็นจุ่มห้อนวันนี้ก็มีน้ำอบน้ำหอมแล้วเนาะ
บึดผมถ้าเก้าสิบล้านเข้าที่ผมปุ๊บอย่ามาแปลงใหม่หมดอ่ะเนี่ย
ปล่อย
ดีขึ้น
มันจีบจีบพ่อจีบเปิ้งมันจะนี่แต่
นั่นน่ะ อันไม่ได้พ้นลูกมันนั่น
ก็นะ
น่ะถ่ายสี่ลูก
ไหนไหนคอเป็นสีแดงนะแม่นะตัวจริงตัวจริงอันนี้ตัวสำรองตัวกวัด
เออถ่ายนั่นน่ะนะ
เป็นรูปแล้วครับถ้าทายที่จะเป็นรูปออกมาเป็นรูป เป็นรูปคนคนละ
ปฏิมาเอามาฮ้อนที่ว่าเขาบ้านกันกันหมดนั่นนะ
ไม่ตะเคียนขึ้นมาแล้วมีเหตุการณ์อย่างในบ้านแล้วของแกจะได้ของครับ
ก็มี ก็มีเหตุการณ์ที่ว่ามีการล้มตายกันเกิดขึ้นนะครับ ก็ นับเป็นศพที่แปดแล้วเก้าเดี๋ยวนี้นะครับเนาะ ตั้งแต่ว่า เอาไม้ตะเคียนขึ้นมานี่เหตุการณ์ก็
ขึ้นมาเหมือนหรือยังครับ
ประมาณสักสองเดือนกว่าครับ
อืม ขึ้นมาปุ๊บก็มีการล้มตายลงไปเลยแหละ
ครับก็บ่คาดคิดว่า เกี่ยวกับตัวแม่ตะเคียนนะครับเนาะ บ่คาดคิดว่ามันจะเป็นที่ก็จะมาเคารพบูชา เอาไว้ให้เจ้าบ้านน้ำโจกน้ำหลับมาให้เจ้าบ้านนะครับ
ตายไปกี่ศพก็ครับ
ก็จะสงสัยแปดศพแล้วครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่ก็
มีอยู่ครับ
อืม แล้วเขาแก้จะได้ฮะไปถามอย่างแก้
แต่ว่า ไปถาม เจ้าหมอที่ว่าเปิ้น เปิ้นที่ว่าเปิ้นดังๆนะครับก็เลยว่า ป้าเจ้าบ้านไปสี่ห้าคนด้วยกันกับเจ้านะครับ
ครับ
เวลาประมาณเจ็ดโมง
ครับ
ก็ป้ากันไปวันนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ว่า พอมีปะเท่าหลวงนะครับบ้านเฮาดีครับ น่าถือตากันอยู่ กะบังเอิญครับ เปิ้น ที่ที่นั่งที่ว่านั่งร่างทรงเปิ้นนั่นกะปะเท่าหลวงกะเปิ้นกับ วิ่งจากบ้านมาเลยนะครับ โดยที่ว่าเจ้าบ้านกับบ่ฮู้ บ่คาดคิดว่าจะมี เจ้าป่อที่เขานับถือนะครับพระหลวงพญาแก้วนี่แหละ เขาวิ่งลูกบ้านมากับพอดีกับ ผมก็ไปงานศพที่ บ้านหมู่สิบสองนะครับ ก็เลยพอเฒ่าหลวงถามหาผมก็ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วก็ผมก็ถามว่าอยากให้ญาติจะได้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็อยากให้ สืบชะตาบ้าน แล้วก็เอาตัวเจ้ามา สืบชะตานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับทำทั้ง พิธีศาสนาทั้งที่ว่าเขาเคยทำมานะครับ
ครับ
เพิ่นว่าเขาลืมของเก่าแล้วเขาบ่ เขาบ่ญาติเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
มันญาติจุดเดียวทุกเดียวญาติสี่ทิศ
ครับ
จะเอาผ้าไปเบิกนะครับ ทุกทิศ
แล้วก็ตีต้นตะเคียนนี่เขาอยากจะได้เป็นเป็นให้อยากจะได้ฮะ
เพิ่นฮื้อสมสุมาครับ แปลงขันสุมาแล้วก็เอาผ้าเหลืองมาห่ม
เพราะอันอย่างฮะเป็นถึงสมมาถึงพระเหลืองมาห่ม
เพิ่นว่า เพิ่นฮ้อนครับมาอยู่นี่ก็เอาเพิ่นอยู่ ลำน้ำแล้วน้ำยมแล้วก็เอาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นฮ้อนครับ ก็เลย เพิ่นบอกมาก็เลยทำแบบทำพิธีสุมาคารวะ
ฮะถ้าบ่ทำแล้วอย่าเป็นอย่างใดต่อฮะ
ก็ถ้าบ่ทำก็จิตใจกับบ่มันบ่ให้ม่วนนะครับ เจ้าบ้านก็ผวากันหมดละ
ครับผมแล้วเปิ้นว่าจะให้มีล่มตายทำก่อครับ
เพิ่นเพิ่นว่าจะบ่ให้มีแล้วครับ ถ้าทำแล้วจะบ่ให้มีแล้ว
ถ้าบ่ทำนู้ครับ
ถ้าบ่ทำเห็นอย่าเอาถึงสิบหกศพก็ ผมก็ว่า
ที่ทำพิธีนี่ใครบอกขอเปิ้นเนี่ยนะขอเปิ้นขอสุมาเปิ้น
อืมขอเปิ้นนะเปิ้นเดี๋ยวนี้เปิ้นฮู้แล้วเปิ้นคารวะแล้ว
เปิ้นขอ บ่เฮือต่อไปก็บ่เฮือ
แล้วตอนนี้เจ้าบ้านอะหยังอยู่เป็นจะได้กันพองแล้วครับมีใจดีจิตใจอย่างดีกันขึ้นมาหรือยัง
ก็ มันมันก็ว่านะครับเจ้าบ้านเนาะผู้เขาหวากันเพราะว่ามันผิดปกติ บ่คาดคิดกะ คนบ่เป็นอย่างสักอย่างกะบางครั้งก็นอนหลับตายแบบนี้ครับ
อืมอืมอืม
นี่ของกรมเจ้าท่า
ครับผมเจ้าท่าครับ
ภาพแรกจะได้บอกเข้าน่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับที่ว่าครั้งแรก ที่ว่าเห็น
มาหอนที่ต้นเจ้านี่ดิแปดตีแล้วดิมันออกแปดเสร็จนะ
เหตุการณ์ฆาตกรรมมัน
วันวันหวยออกวันต่อวัน
ขอเบอร์
ไปไหนกันได้อะ
นั่นคือป่วย
มันมาไหนหน่อย
เขาป่วย
ธรรมชาติเนาะ
เจ้า มูลกลางแสนเนี่ยเขาป่วยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะนั้นเขาป่วยมาเมินตีตีเร็วๆนะ
โอ้แต่ก่อนมาพูดไม่เอาหาแก มากินเหล้าเมายา
ตีเร็วๆนี่นะ
ที่แปดแปดนี่
หมด
เตี
ตาย
เพราะฉะนั้น
ย
ตายแบบอุบัติเหตุนะครับ
น้องบีม
เตีย
บุบกันห้อง
อืมอืม
เจ้า
ยิงกันห้อง
เตียก่อนเนาะ
เนาะ
เตียก่อนแล้วก็ยัง
เพราะฉะนั้นตีคำว่าที่แปดศพนี่คือไต่หงล้วนๆเลย
ตายโหงครับ
สาชอบมาสาด้วยนะถึงสา
บรวมที่ว่าเป็นป่วยตายเจ็บตายนะ
ครับ
แล้วที่ตายอยู่มาเดียวนี่
ตายหงแปดแล้ว
คนหนุ่มๆนะครับที่ตายแปด
เป็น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 จะตายที่มาเดียว
โอ้อันนี้ก็รับอยู่แต่แต่
รับตาย
เนี่ยเปิ้นเปิ้
เจ้าจะเป็นยัง
รับตาย
นว่าคือแต่ว่านี่ยังอู้กันอยู่ดีๆเลย
กับไปยังไปหมอบผ้าเขาอยู่อ่ะ
ไปมาหอมผ้าบ่จ้าอยู่
หมอผ้าอยู่
อ๋ออายุเท่าไหร่ที่ตายมาเลย
หกสอง
หก
หกสอง
หกสิบสอง
หกสิบสอง มันยังผวาเนาะ
อืม
จากวันนั้นที่โดนยิง ยิงเสร็จปุ๊บไปเผา เราเห็นคนเดินทางมาเผื่อเผากลับมาตาย
มาอุบัติเหตุรถ
ยาไข่นะ
ยายไข่
ยายไข่ก็ยังมาเสียโซ่เขาแล้วเนาะ
จะมาเสียศพ
แล้วกำลังเผาตะวาเสร็จปุ๊บเจ้าคืนนี้ตายครับ
ตายเสียศพแต่ว่า
มันพิษวิสัยไปครับพิษปกติ
ได้กับกลัวกับคนนี้
หัว
ปากกาไปไหนกันล่ะ
ใครจะไปไหนนะกลัวมั้งหรอก
แม่น
ระวังมั้งหรอก
กลางคืนนี่หมา
หมาหอนน้องคนจะตายนะ
อืมนะครับ กลางคืนนี่หมาเห่าหอนเลยมั้งครับ ในหมู่บ้าน
คืนนี่หมาหอนถ้าหมาหอนก็ต้องมีคนตายล่ะ
มันผิดปกติครับหมาบางบรรดาป่า
ก่อนหน้ามาในบ้านเขาบ่เคยมีเลย
บ่มี
ไม่มีจะนี่
อันนี้
เรื่อง
หอนจะต้องมีคนตาย
ปีแทบจะบ่มีงานศพ
ผิดประเพณีเดิมประเพณีเดิมมะ
เหมือนหรือยัง
นี่ก็เป็นโควิดนะก็บ้าน
ว่าอย่ามา
ที่นั่งยำลงคนเดียวแต่เจ้าเนี่ยบอกว่า
เข้าฝัน
เนี่ยบ่เหม็นเก่าเหม็นเดิม
เป็นชื่อหวยชื่ออย่างทุกนะครับ
เบิกบานกับยะเฮอ
นี่นะ
ยะตีเดียว
คนนอกบ้านครับ
อ๋อ
แต่ตั้ง
เราคน
ปีนี่เขาบอกว่า
นี่ก็ไปอยู่กรุงเทพกัน
เอาก็เอาไม้เอาก็มาอย่างเปิดน้ำน้อยกันเนี่ยเอาไม้ปุ๊บอะมันก็ดีขึ้นแล้วเนาะมันก็อยู่เย็นเป็น
สามงวดซ้อน
เพชรโกศัย เจ้าแม่ตะเคียนเพชรโกศัย
ช่องนี่ช่องเจ็ดช่องหก
สถาวัดวัดเหลียง เรา
มันเนี่ย
เก้าปีแล้วเนาะ เก้าปีแล้ว
โอ้หลบเลย
ผมนี่มันไปเลยว่าช่วย เวลาแก่ขึ้นไปไหนเขา
เอาอ่ะบ้านมันไปปกติ
ใน
เคยเคยคือศพนี้